ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกับผมเด็กชายนัทวุฒิตั้งอันเรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ10ปีตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรวันนี้เป็นการเรียนรู้เกตด,ดาภูปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่88หรือ89ว่าด้วยโรคหูตึงวันนี้ผมจะมาท่องกลอน เึไม่ใช่หูย้อนนะครับรากเข็มขาวแก้โรคตาเติมอาหารรากเข็มแดงรดเย็นหวานธาตุหันสาแก้เสมหะแก้กรำรเดาเอาเป็นยาทั้งรักษาแก้เจ็บตัวลดบวมกายต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์ครับ มาไวไปไวจึงไ้อนงเขาเดี๋มาถือยามาอาจารย์เมนนี้าอย่นี้ยวพรอาจารย์บอกก็ขอความสุกความเจริญจงมีแต่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตลอดถึงญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่รู้ในภูมิปัญญากระยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยวัดคิริวงศ์ สุนีนุ่งมุนภัยไทยตอนที่88และตอนที่89ในค่ำคืนของวันพระหัสที่1ตุลาคม2563ไปะยังทุกทกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังไร้สดเผดวัดรกิริวงก็ได้กลับมาตามปกติหลังจากที่ได้อบรมเปิดคอร์สอบรมการม่งตาต้อด้วยหนามกัดเ้าวตลอด8วัน9คืนก็ได้เสร็จภารกิจ ไปที่เรียบร้อยแล้วบางท่านก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพซึ่งก็ได้มาอบรมหลายจังหวัดตั้งแต่เพชรบูรณ์พิจิตรกรุงเทพปะุมธานีชนบรุรีระยองแล้วก็ตรงขาบ้างตลอดถึงจังหวัดใกล้เคียงที่ได้มาอบรมการใช้หนาำคัดค้าวเพื่อเกิดประโยชน์และปชะวยตรองเคราะห์คืนนี้ ก็จะได้นำสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรไทยในครัวเรือนในสวนของเราทำคัมภีร์ที่อยู่ในห้องในหิ่งในตู้ให้มีชีวิตให้ชาวบ้านท่านทั้งหลายได้ใช้ให้เกิดประโยชน์รู้จักโทษรู้จักประโยชน์ของสมุนไพรไทยและก็ขอเจริญพรทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมไลฟ์สดเพจวัดเมื่อชมแล้วก็หนึ่งไลฟ์หนึ่งแชร์เป็นบุญเป็นกุศล83ท่านก็ช่วยกัน ทุกท่าน,นอาจารย์ยุพินมุสิสารก็ขอจริญนพอทุกท่านที่ไม่สามารถเอ่ยนามเอ่ยชื่อได้ทั้งหมดแต่ขอใช้เสียงนี้ที่กําลังรับชมอยู่สอดยูก็ดีหรือย้อนเข้ามาชมอยู่ก็ดีก็เตรียมสมุดปากกาวไว้ให้เรียบร้อยคืนนี้เป็นยอดยากัญยาตอนที่18ตอนที่88ตอนที่88สําหรับท่านญาติโยมสาธจชนทั้งหลายที่เป็นผู้ทรงวัยหรือไม่ทรงวัยที่มีอาการ แต่ก่อนที่จะจัดยอดยาพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันปรารณาออกพรรษาตลอดฤดูสามเดือนของการฝนภิกษุจำพรรษาโดยไม่ออกไปไหนโดยไม่เหตุจำเป็นไปได้ไม่เกินเจ็ดวันหรือสัตหะไปหลังจากวันที่หนึ่งเป็นวันออกพรรษาแล้ววันที่สองก็จะเป็นการเป็นวันเทวโรนะเป็นการตักบาตร เป็นการวันที่พระพ้าทรงเสด็จลงจากทวโลกหลังจากโปรดพุทธมาาดาตลอดหนึ่งพรนษาเอาแล้วนะโยมเพื่อไม่เสียเวลาแก่ทุกท่านเตรียมจอดสมุนไพรซึ่งเป็นยอดยาใครที่มีอาการดังต่อไปนี้คือหนึ่งมีอาการมีเสียงอยู่ในหูดังวิวๆว,วเหมือนกับมีมลรงอยู่ในหู ใครที่มีอาการมีเสียงดังวิวีอยู่ในหูเหมือนกับมีแมลงอยู่ในหูนี่คือประการที่หนึ่งสองมีเสียงผิดปกติเหมือนกับบางครั้งได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างในหูในแก้วหูทั้งสองข้างสามมีลมออกหูบางวันก็ลมออกหูไม่ได้ยินบางวันก็ลมไม่ออกหูบางวันก็หูอื้อไปอย่างนั้นนะจ๊ะญาติโยมภาษายาเขาเรียกว่าลมออกหู ผิดปกติของลมหรือหูอื้ออาจารย์ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้ให้เตรียมสมุกากกรไวา้หนึ่งใบม,เเบมะ,ะ,ะบมเฟืองเปรี้ยวหยิบไม้ดูง่อยยู่ตรงนั้นอยู่นั่นนั้นเลยอออนี่คือใบมะเฟืองเปรี้ยวอาจารย์อาจบมาอีกนิดหนึ่งออใบมะเฟืองเปรี้ยวเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอยู่ตามในสวนตามในรั้วขอบ,บ้านของคนไทยเราตั้งแต่โบราณกาล เึ่งมีรสลูกของมันมีรสเปรี้ยวแต่เราใช้ของเปรี้ยวนะไม่ใช้รสหวานนะจ๊ะใบมะเฟืองเปรี้ยวเอาสดสดหนึ่งกำมือนะจ๊ะโยมเอาสดสดหนึ่งกำมืออานะจารย์นี่คือใบมะเฟืองโตนะใบมะเฟืองเปรียนะปร้ยวฮนะกงมจากกันดีนะจ๊ะอันที่สองใบขันนุนอานะจารย์เออ ใบขนนุนหนึ่งกำมืออาจารย์ใบขนุนสดขนนุนยี่ห้ออะไรก็ได้อาจารย์ขนนุนยี่ห้ออะไรก็ได้เก็บมาหนึ่งกำมือสดอาจารย์โยมเก็บมาหนึ่งกำมือสดน,นี่ใบขนุนนะจ๊ะอ่าต่อไปอันที่สามใบมะยมอามนะจารย์รูดเอาแต่ใบของมันใบมะยมเปรี้ยวนะจ๊ะโยมใบมะยมเปรี้ยวนะจ๊ะโยม รูดเอาหนึ่งกำมือสดยานะใบมะยมเปรี้ยวรูดเอาหนึ่งกำมือสดนะใบมะยมเปรี้ยวรูดเอาหนึ่งกำมือสดเมื่อได้ตัวยาทั้งสามอย่างแล้วต้องขอไปเมื่อได้ตัวยาทั้งสามอย่างแล้วให้นำมาตามให้ละเอียดนะ เม exactly. yeah. so right right mm hmm. um. ื่อได้ตัวยาทั้งสามอย่างแล้วอย่างละกำมือทาให้ละเอียดเมื่อทำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็พามาย่างไฟนะเมื่อทำให้ละเอียดแล้วก็พามาย่างไฟจนกรอบเหลืองเมื่อทำให้ละเอียดแล้วพามาย่างไฟอาจารย์โยมพามาย่างไฟให้กรอบเหลืองหลังจากนั้นอาจารย์หลังจากนั้น ให้ผสมกับพิมเสนหนึ่งกรัมอาจาะให้ผสมพิมเสนหนึ่งกรัมแล้วให้นำลงไปหุงกับน้ำมันมะพร้าวหนึ่งลิตรพาไปใส่ภาชนะหม้อสแตนเลสเติมน้ำมันมะพร้าวหนึ่งลิตรหุงกับไฟทานอ่อนๆอ่อนๆประมาณสิบห้าถึงสามสิบนาทีหุงไปอ่อนๆอ่อนๆ ประมาณ15ถึง30นาทีเมื่อครบแล้วเมื่อครบแล้วให้กรองด้วยผ้าขาวหลายรอบสักหน่อยจนน้ำใสเมื่อครบแล้วให้กองกับให้ครองกับผ้าขาวตักหลายครั้งหน่อยนะโยมจนน้ำใสเก็บไว้ในขวดนะจ๊ะเก็บไว้ในขวดวิธีการใช้วิธีการใช้ใ,ชให้ชุบ คัตเตอร์บัสปั่นหูซ้ายและปั่นหูขวาให้ชุบคัตเตอร์บัสปั่นหูซ้ายและปั่นหูขวานะจ๊ะให้ชุบคัตเตอร์บัสปั่นหูซ้ายและปั่นหูขวาประโยชน์สรรพคุณของมันบรรเทาอาการหูที่มีเสียงดังเหมือนกับวิวิวิเหมือนมีแมลงอยู่ด้านในหูสอง ลมออกหูบางวันก็ออกบางวันก็ไม่ออกใครเรียกแล้วไม่ได้ยินบางคนก็บอกว่าหูตึงหูหนักอย่างนั้นนะจ้าโยมนะแล้วก็หูตึงมืนหัวอยู่อย่างนั้นเนะี่ยเมื่อลมขึ้นเบื้องถงนะก็จะมืนหัวหูตึงด้วยแล้วก็ประการสุดทา้ายยังแก้ลมของตาต้อที่อยู่เบื้องบนอีกได้ด้วยนะสูตรนี้นะจ้าโยมสูตรนี้จําไวด้ดีนี่คือยอดยากระยาหมอื้นบ้านไทยตอนที่88นะจ๊ะ คืนนี้ก็มีสองตอนตอนที่8ปเมื่อโยมทําความเข้าใจแล้วจดไว้จําไว้เอาไว้เป็นประโยชน์นะจ๊จะเจริญพรทุกท่านเอาจะอยู่ทางโการาจะมีประโยชน์มากจ้าคาะเจริญพรถ้าโยมชนะด,ดาบุตรชานนนะจ๊ะเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันนะจ๊ะโยมปวดกรามมียาแก้ไหมม,มีจ๊ะนะจ๊ะโยมต่อไป ตอนที่89นะจ๊ะตอนที่89ใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้คือหนึ่งปวดหัวเรื้อรังโดยไม่รู้จักสาเหตุปวดบ้างหยุดบ้างบางวันก็คือปวดตอนเช้าพอตอนบ่ายตอนสายตอนข้าก็หายบางคนก็ปวดตอนบ่ายตอนเช้ากับตอนเย็นไม่มีคือปวดหัวเรื้อรังปวดไม่รู้สาเหตุนะจ๊ะปวดหัวปวดศีรษะไม่รู้สาเหตุปวดบางคนก็ ปวดจนบางคนคิดว่าตัวเองเป็นโรคไมเกรนปวดจนบางคนคิดว่ามีปัญหาเรื่องเส้นเลือดในสมองบ้างอาจารย์ถือว่าใครที่มีอาการปวดหัวเรือรังนะปวดบ้างหายบ้างปวดบ้างหายบ้างลองใช้ยอดยาสมุนไพรไทยในครัวเรือนของคนไทยเราซึ่งเป็นสมบัติของคนไทยเราทั้งประเทศที่ได้ยินได้ฟังหล่สดของ ยอดอกระยาภูมิปัญญาหมอพ้นบ้านไทยวัดคิริวงซึ่งตั้งอยู่ที่50หมู่9ตำบลบางพระรอำบางหลังถวนจังจชุมพรได้นำสาระดีๆในการดูแลสุขภาพชีวิตของเราท่านทั้งหลายหนึ่งสมุนไพรประกอบไปด้วยอนะาจาร์ผักเส้นผีสดนะจาจาร์15กรัมผักเส้นผีสด15กรัมทั้งใบทั้งดอกทั้งต้นเลยนะจ๊ะโยม15กรัมช่งให้ได้น้ำหนักสอง ต้นแมงลักที่เรากินกับขนมจีนนี่แหละโยมนะจ๊ะต้นแมงลักที่เรากินกับขนมจีนนี่แหละโยมหนักทั้งหมดสิบห้าอ่าห้ากรัมสิบห้ากรัมนะจ๊ะสดสดไปซื้อในท้องตลาดที่เขาขายอยู่นะจ๊ะหนักทั้งหมดสิบห้ากรัมอานะจ๊ะสามใบขี้เหล็กอ่อนกับแก่น,นะจ๊ะผสมกันขี้เหล็กที่อยู่ริมถนนที่เราใช้ดอกมันแกงนั่แหละโยมนะ ใบขี้เหล็กใบอ่อนกับใบแก่ไม่ใช้ดอกนะจ๊ะโยมใบอ่อนกับใบแก่ที่เราใช้แกงแะละขี้เหล็กแกงกับปลา่ย้นั่นนะจ้ะโยมเอามาสิหกรัมสดขอย้ำมาใช้สดนะจ๊ะซึ่งทั้งสามอย่างนี้อาตมาคิดว่าในประเทศไทยเราหาได้แล้วก็สามารถที่จะประกอบได้นะจ๊ะโยมนะจ๊อะอาต่อไป เม <si <sy ื่อได้ของทั้งสามอย่างแล้วนะจ๊าโยมเมื่อได้ของทั้งสามอย่างแล้วให้นำมาใส่หม้อสเตเตให้นำมาใส่หม้อสเตเตต้มน้ำสามลิตรให้เหลือหนึ่งลิตรต้มน้ำสามลิตรให้เหลือหนึ่งลิตรเมื่อเหลือหนึ่งลิตรแล้วให้กรองให้กรองเอาแต่น้ำนะโยมให้กรองเอาแต่น้ำ หลังวิธีรับประทานอาจารย์ให้รับประทานก่อนนอนวันละสองแก้วแปก๊กให้รับประทานก่อนนอนวันละสองแก้วแปก๊กประมาณ 7- ถึงหวันอาการที่ปีปัญหาเกี่ยวกับปวดหัวเรื้อรังก็จะบรรเทาและหายตามปกติเมื่อหายแล้วให้ตักบาตรข้าวหนึ่งถ้วยกล้วยหนึ่งหวีนะจ้าโยมอนะาจารย์โยมนี่คือยอดยา ตอนที่89นจางซึ่งเราท่านทั้งหลายก็ได้รับอยอดยาแล้วคืนนี้ก็ใช้ธรรมะนะารอาจารย์ยอดยาธรรมะเนะจ็บป่วยกายใช้สมุนไพรไทยเจ็บป่วยใจใช้ธรรมะเป็นเครื่องประดับโดยการให้ทานนักษาสินเจริญภาวนาการให้อภัยทา,านไม่ถือโทษโกรธอาจารไม่คิดเบียดเบียนพยาบาทผู้หน่งผู้ใดตั้งตนอยู่ในทํานองครองธรรม แค่ท่านได้ชมรายการเผยแผ่ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยแค่อนุมโมทนาแค่ร์มมก็ถือว่าได้บุญแล้วแค่ช่วยอนุโมทนาแค่ช่วยให้เป็นบุญเปกุศลแก่คนอื่นถือว่าได้บุญแล้วพ่งนี้ก็เป็นวันธรรมธนะด้วยดูแลรักษากายโดยการปรับพฤติกรรมของเราอะไรที่มันเกินไปที่ทําให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นคนในครอบครัวเดือดร้อนเช่นพูดเกินไปเงียบเกินไป หรือว่าการกระทำมากเกินไปก็ช่วยลดลดเพื่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตครอบครัวและในชีวิตประจําวันของเราช่วยจันรลงในสิ่งดีๆแถมยังทําให้เราไม่มีความทุกข์อีกอะไรที่มันปล่อยวางละได้ก็ปล่อยวางละ้าโยมจะได้ไม่เป็นทุกข์นะจ๊ะชีวิตเป็นของมีค่าวันเวลาผ่านไปผ่านไปบัดน,นี้เราทําอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องพึงรักษาชีวิตพึงรักษากายนะนะสาระทรัพย์พึงรักษาชีวิต สละชีวิตเพื่อปฏิบัติตนเองและปฏิบัติธรรมปฏิบัติสิ่งที่ดีๆนะจ๊ะโยมกับหนึ่งทุ่มสินาทีในค่ำคืนนี้ซึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับฟังแต่สาระดีๆเราจะมาทวนให้ฟังว่าเ,าเราท่านทั้งหลายที่ได้รับชมได้รับฟังเป็นประจำอยู่ก็คือหนึ่งทุม่มเมื่อก่อนทุ่มสามสิบก็เลื่อนมาเพราะบางคืนบางท่านก็มีภารกิจอัตมาก็มีภารกิจนิมนต์นะ ก็จดว่าจะไม้เอาทวนนะจ๊ะทวนเกล็ดยายอดยาภูมปัญญาสม,มุนไพไทยหมอพื้นบ้านวัดกิริวงตอนที่88ทวนใหม่ของคืนวันที่1นตุลาคม2 5 1 3ว่าด้วยโรคหูตึงหูผิดปกติมีเสียงเหมือนกับแมลงอยู่ด้านในหวูวิวิวิเหมือนกับแมลงเที่ยวคลานอยู่บางวันก็ได้ยินบางวันก็ไม่ได้ยินอันเป็นสาเหตุ หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลมขึ้นบ้องถุงแรเ่องลมตาต้อนะจ๊าโยมก็จดก็จําทําไว้เป็นประโยชน์ประกอบไปด้วยสม,มุนไพรก็คือหนึ่งใบมะเฟืองนะจ๊านี่คือใบมะเฟืองเปรี้ยวออกมาแล้วล้างสะอาดหนึ่งกามืสอสดใบมะเฟืองเปรี้ยวนะจ๊าโยมใบมะเฟืองเปรี้ยวนะจ๊าหนึ่งกามือสดสอ,ดสองใบขันนุนที่อยู่ตามบ้านเรานะจ๊าโยมหนึ่งกามืสอสด อ่าสามใบมะยมเปรี้ยวนะมมนตะกี้ใบมะเฟืองทีนี้ใบมะยมเปรี้ยวนะจ๊ะใบมะเฟืองเปรี้ยวหนึ่งกมือทีนี้ใบมะยมเปรี้ยวหนึ่งกมือแล้วก็พามาตำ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 แล้วก็พาไปย่างกับไฟให้กรอบเหลืองย่างกับไฟให้กรอบเหลืองหลังจากนั้นก็พาไปหุงกับน้ำมันมะพร้าวหนึ่งลิตรเติมเอ่เติม <c oughs> พิมเสนหนึ่งกรัม เติมพิมเสนหนึ่งกรัมพาไปเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวด้วยไฟอุ่นๆประมาณ1 5บหถึงสาสินาทีรองด้วยผ้าขาวซักสามสี่รอบนะจ๊โยมกรองให้มันใสนะจ๊ะหลังจากนั้นก็เก็บใส่ภาชนะไว้ใช้คัตเตอร์บัตใช้คัตเตอร์บัตปั่นหูซ้ายปั่นหูขวาเช้าเย็นเช้าเย็นนะจ๊ะคนที่มีอาการติดปกติหู หูอื้อหูตึงหูยอนหูอื้อหูตึงนะจ๊ะผู้เฒ่าผู้แก่หรือเด็กเยาวชนวัยรุ่นก็ตามนะครับหัดเรียนรู้การใช้ยานะจ๊ะหูมีเสียงผิดปกติลมขึ้นเบื้องหูเบื้องสูงออกหูผิดปกติบางวันก็ขึ้นบางวันก็ไม่ขึ้นช่วงเช้าขึ้นช่วงแล้วแต่อาการของลมนะจ๊ะเก็บไว้จําไว้ใช้เกิดประโยชน์นะจ๊ะใช้ปั่นกับคาเทอร์บัสเช้าเย็นนะจ๊ะ นะไม่ใช้ไม่แนะนำข้อห้ามห้ามยหามยอดห้ามหยอดหูให้ใช้คาเตอร์บัสน,นะจ๊ะโยมร8 3ท่านกับจ้าโยมสาธุชงหลายที่นะครับชมรับสดชมแล้วช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะโยมนายโนะยมชิดโยมนันทกรโยมสว่างแล้วก็นมนะจ๊ะเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะจ๊ v AR, v o, นะ var vao อย่าว่าพานะจ๊ะจะช,ช่วยกันแชร์ช่วยกันดูแลนะจ๊ะเป็นสมบัติของคนไทยเราทุกคนที่ออกมาเผยแผ่เพื่อจะให้ญาติโยมได้เข้าใจได้เอาไปใช้ในชีวิตประจําวันดูแลสุขภาพนะจ๊ะเป็นสมบัติของทุกท่านต่อไปตอนที่89ตอนที่89ว่าด้วยโรคปวดหัวเรื้อรังปวดหัวเรื้อรังนี้ไม่ได้ปวดเพราะอาการไข้หวัดคัดจมูกนะจ๊ะโยมปวดหัวโดยไม่รู้สาเหตุบางคนก็เกิดเพราะลมเพลิมพัดบ้างปวดหัว ตามดวงอาทิตย์บ้างปวดตอนเช้าบ้างบางทีก็ปวดตอนบ่ายบ้างบางทีก็ปวดตอนเย็นบ้างบางทีก็ปวดสามเวลาบางทีก็ปวดเวลาเดียวนะจ๊ะกินยามาแล้วหลายสํานักกินยามาทั้งยาอะไรต่างๆนานาสาเหตุหาสาเหตุไม่เจอลองดูยอดยาสมุนไพรไทยประกอบไปด้วยหนึ им, ่งผักเส้นผีใบดอกก้านรา้คือทั้งห้าพื้่หนึ่งกำมือสดหนึ่งกามือสดสองใช้ใบแมงลัก ที่อยู่ในตลาดที่เขากินขนมจีนหนึ่งกมือสดสามใช้ใบอ่อนใบแก่ของขี้เหล็กที่เราใช้ดอกเกงหนึ่งกมือสดห่านยมหนึ่งกมือสดได้ทั้งสามอย่างเสร็จเรียบร้อยได้ทั้งสามอย่างเรียบร้อยนี่นำมาต้มกับน้ำสามลิตรในหม้อสเตเลตสามลิตรต,ต้องไม่เหลือหนึ่งลิตรสามลิตรต้องไม่เหลือหนึ่งลิตรเมื่อเหลือหนึ่งลิตรแลว้วก็ให้กรองกรองเก็บไว้ใส่ภาชนะให้อุ่นวันละหนึ่งครั้ง ให้รับประทานวันละสองแก้วแปกก่อนนอนให้รับประทานวันละสองแก้วแปกก่อนนอนคนที่มีปัญหาปวดหัวเรื้อรังเท่านั้นถึงจะรับประทานได้คนที่ไม่มีปัญหาปวดหัวเรื้อรังห้ามรับประทานเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานคนที่มีปัญหาเรื่องหูเท่านั้นถึงจะรับประทานได้อาจารย์คนที่มีโรคร้ายแรงอยู่ไม่ควรรับประทานก็ห้ามอาจารย์โยมถือว่าเราได้น้อมนำสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะการลเวลาโบสัยนะจ๊ะกรุณาแช์ด้วยนะจ๊ะเจริญพรนะจ๊ะบุงาต้นตันหยงนะจ๊ะแช์ด้วยการาวีสมบูรณ์ช่วยแช์ด้วยนะจ๊ะสมบูรณ์รำนะจ๊ะทุกๆคนนะจ๊ะที่เขามารับชมหรือมา,อารับฟังนะจ๊ะแล้วก็ฝากไว้พรุ่งนี้อย่าลืมวันธรรมสวนะดหายตานรักษาศีลรักษาทีนานะรักษาที่นุโมทสด้วแต่ความสามารถและแต่พึงพอใจ ให้ทานคือให้อภยาทานให้วัตถุสิ่งของให้ธรรมทานหรือว่าเป็นบุญเป็นกุศลข่าวัดฟังเทศฟังธรรมนะจ๊ะเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและกับชีวิตของเราเพื่อให้หน้าที่การงานของเราราบรื่นไม่มีปัญหาประสลาดนะจ๊ะเป็นบุญวาสนาอันทงทงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนเพราะการเผยแผ่และก็เป็นการด้วยอานิสงส์ในการที่เราทั้งทั้งหลายได้แชย์ยอดยาสมุนไพร ให้กับคนไทยทั่วประเทศซึ่งเป็นเจ้าของก็ขอโยมอย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์วันนี้ก็ออกไปแล้ว8 9ดสนะจ๊ะก็หวังว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่ก็ถือว่าดีกันไปคนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ตามอำเภอใจนะจ๊ะก็อย่างมงายมากนักนะครับสู้การทํางานของเราไม่ได้ประตังอยู่ในธรรมนะจ๊ะลอตเตอรี่นะคนจนวกวนเล่นหวยคนรวยเขาเล่น นัตเตอรี่ดังบโบราณพาสิโดรางเขาว่าอย่างนั้นนะนะ้าจายมพอหอมปากหอมคอไม่แนะนําให้เล่นการพนันนะ้าจายมเอาเลยนะจ๊ะหนึ่งตุ่มเอ่อห้าสิบห้าสิบแปดนาทีนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ร้อยแปดจะบอกท่านนะจ๊ะที่ติดตามอยู่แฟนผมปวดมานานแล้วครับปวดอะไรล่ะนี่รันเต็มเย้ถ้ายัางไงก็โทรมานะจ๊ะสอบถามได้นะจ๊ะศูนย์หกสองสามสามหกแปดเก้าเก้ามีปัญหาเกี่ยวกับภาพการใช้ยานะจ๊ะ ชนิตาลิมรังสีช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ n g o r อะไรนี่อ่านว่าไงเนี่ยงอคงฮะงอคงงอคงช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะ v a n n วาน,นิสาวน,นิสาช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะอิสรีอิสรีช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะปว่วยเป็นไทรอยด์แบบอ้วนค่ะทานยาอะไรดีคะจ้าก็โทรมาได้นะจ๊ะที่เป็นไทรอยด์ก็เดี๋ยวให้สุดทองจักแก้วแชร์ด้วยนะจ๊านะ้ำประการท่านผู้แชร์จ้า ้าขอบคุณนะจ๊ะเอ่อใครที่มีปัญหาถุกกับภาพเกี่ยวกับการใช้ยานะจ๊ะหรือไม่เข้าใจในการใช้ยาสมุนไพรก็โทรมาสอบถามแนะนําเรื่องการใช้ยาสมุนไพรได้นะจ๊ะทรนกสองสามสรถหกแปดเก้าเก้านะจ๊ะฝากโทรมานะจ๊ะสองร้อยกับหกท่านนะจ๊ะเจริญพรทุกท่านนะจ๊ะมีคําถามอะไรไหมจ๊ะโยม้าทำดีเพื่อแผ่นดินแชร์แล้วครับเจริญพรโยมช่วยแชร์กันนะจะเป็นบุญเป็นกุศลนะจ๊ะแคว้นตัวยงแล้วก็ วันที่29-31ตุลาจน1-2พฤศจิกาก็ไปเที่ยวที่วัดพระเจตุพลวิมุลม,มังคา,ารามกับยูเนสโกขอร่วมกันจัดกิจกรรมวันแพทย์แผนไทยอาจารย์ก็ไปเยี่ยมชมบูธของทางวัดคีรีวงได้ก็จะมีบริการในการพอกตาพอกตาพอกเขา่าพอกเท้าเกี่ยวกับปัญหาตาต้ตปรึกษาปัญหาตาต้อมียาหยดตาแล้วก็มียาใส่ผมที่เจกตลอดทั้งห้าวันที่วัดพระเจดุพลวิมลมังคา,ารามกรุงเทพมหานาคร 29่สิตุลาถึงวันที่2องพฤศจิกายนะจ๊ะพบกับบูธสมุนไพรการสาธิตเกียรตาตาอแล้วก็การานวดตาต้อที่บูธใครอยู่ในปริมณฑน,นอยู่ใกล้เคียงก็ไปเที่ยวชมกันได้นะจ๊ะทั้งคนไทยและคนต่างฝรัง่งต่างประเทศนะจ๊ะปวดหัวครับนิรันเต็มแย้มก็จอดยาไปเลยยม ทูนนิรันต์นะจ๊ะทูนออกสองสามารถสามหกแปเก้าเก้านะจ๊ะวัดอยู่ที่ไหนครับอยู่จังหวัดเดินในสุวรรณนาอยู่จังหวัดชุมพรนะปูหลังถวนจังหวัดชุมพรนะจ๊ะโยมเดินในนิรันต์เต็มแย้มก็โทรมาสอบถามนะจ๊ะชินนรัตชัยรัตสิริจ้าสาธุข้าท่านช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะเจริญพรขอมีสุขภาพาพรรนามัยที่สมบูรณ์กันทุกๆท่านนะจ๊ะเอาละหมดแล้วนะจ๊ะทั้งสองตอนแปดสิบแปดแปดสิบเก้านะจ๊ะ าดาวมางคนเฉด้วยนะจ๊ะติดจามท่านตลอดเจริญพรสุดทองจันจักแก้วนะจ๊ะเจริญพรนะจ๊าต่อไปก็ขอญาติโยมสาธุจนทั้งหลายนะจ๊าคืนต่อไปเราก็จะมาเสนอแน,นะเรื่องสมุนไพรเกี่ยวกับโรคจิตโรควิกลจริตนะจ๊าคืนตอนที่90แลตอนที่90และ้ว9-1ว่าด้วยโรคจิตและโรควิกลจริตนะจ๊าเกมสมุนป,ปากาว่าในค่าคืนต่อไป พรุ่งนี้เขาก็จะมีกิจกรรมส,สมโพธิเรือพระที่ตลาดลังโถนอำเภอลังถวนจังหวัดชุมพรอาจารย์ใครอยู่ใกล้ได้ก็ไปเยี่ยมชมในตลาดลังโวนได้ช่วงเช้าวันที่สก็มีการตําบุญตักบาตรเทโวนะจ๊ะการน้องสาป,ปวดมานานรักษามาเท่าไรก็ไม่หายยุพินอาจาะสอนรัตเดี๋ยวโทรมาได้นะยุพินนะ,ะยุพินใครเป็นอะไรล่ะปวดหัวปวดยังไงอาจาะจัจดยาไว้แล้วครับนิรันดร์ต้มเลยนะจ๊ะโยมนิรันดร์ น้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาถามได้น้าจ้าโยมนิรันด์นะเอาแล้วนะจ๊ะก็ขอออมนวยพอให้แก่ญาติโยมชาชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังผู้มีใจบุญใจกุศลผู้ที่มีความรักในสมบัติชาติด้านสมุนไพไทยยอดญาติญาตภูมิปัญญาสมุนไพไทยวัดกิริบงตอนที่88ตอนที่9ในข้ามคืนนี้ก็ขอออนวยไว้ใช้ให้แก่ญาติโยมผู้ที่ได้รับชมที่ได้เชเข้ามาชมสดหรือย้อนชมดู ขอให้มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพนณนามัยที่สมบูรณ์อย่าได้เจ็บบาด,ดจนมีความเจริญในหน้าที่การงานและลูกหลานมีความสุขมีความเจริญปราศจากโรคาพยาธิกันทุกคนทุกท่านก็ขอเจริญพรสาธุด,ด้วยแล้วก็เชร์ด้วยนะจ๊ะเจริญพร